สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ เอ็น เอส ซี กันอีกครั้งกับในเกม Warplane inc อีกอีกเองนะครับ โอ้โห กับในโหมดแคมเปญนะฮะ ใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะ มีแบบโหมดฟัน โอ้โห สามร้อย บี นะฮะ ซื้อได้เลย โอเค ตอนนี้เหลือแค่สอง สอง เอส นะฮะ เราก็จะไปทำ ทำการเขาเรียกว่าอะไร ออกบินซะหน่อย นี่คือความหวังสุดท้าย ที่เราอาจจะได้เจอ กันอีกสักครั้ง อยากถาม เร เราไม่มีอะไรให้บูทนะ ไปเลย continue โดยที่ไม่มีการบูช เออ เออ เราใช้เมาส์นะ เออ บินต่ำครับบินสูง สูงก่อนสูงโอ้ โอ้โอ้โห ยิงยิง ยิงยิง โยโย่ เด็ดครับเออ โอ้มเฮ้ยโดนหนึ่งหนึ่งคันวะ เออพอได้พอได้ เย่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  อุ้ย โหดเกินไปแล้ว ดู Planet Destroyed เราจะต้องไปให้ไกลมากกว่านี้ นะครับ ความเร็วที่สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยยี่สิบกว่า นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรา เร็วมากถือว่าเร็วมากทิ้งระเบิดสิทดสอบโดนไหม โดนจังสิจ้า วายวายแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแกร่งยิงไม่เข้าหรอกยิงไม่เข้าหรอก ยิงไม่เข้ายิงไม่โดนโดนไหมไม่โดนเลย โอ้ยคนละที่กันเลย เฮ้ยปีกไปละ อ่า ไปดูโดนเต็มเต็ม อี ชนเลย เฮ้ย ยิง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  มาอีกรอบหนึ่ง บินขึ้นบินขึ้นนะฮะ รันเวย์ของเรา เราจะกะระยะใหม่นะครับ ดูว่าเราจะทิ้งโดนไหม ตีเลย ลูกหนึ่ง โอ้โห โดนคนเต็มๆ โอ้โห หลังยุบหลังยุบฟิ โอ้ย คนละโยชน์กันเลย ยังครับข้างล่างเรายังสามารถรองรับกระสุนได้ดีอยู่นะครับ เบาะหลังขาดแล้วเบาะหลังขาดปู ปู ไม่โดนครับไม่โดน โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เราจะลองทิ้ง ระเบิดดู ต้มมันจะไม่โดนเลยสักอันเลยเหรอ ยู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  ลงจออย่างปลอดภัยเอ้ย landing clear มันก็ย้ำกันเหลือเกิน เอา ก็จะไป อัปเดตซะหน่อย ไม่เป็นไร อีกตาก็ได้อ่ะสี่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  สี่สองสี่สองอ่ะตานี้เสร็จเนี่ยไปอัปเกรดก่อน อ่ะอัปเกรดมันจะได้บินกันยาวๆนิดนึง พออากาศเสร็จก็บินอีกสัก สี่ครั้งนะครับ สี่ครั้งต่อรอบ ครับรอบบิน โอ้มเฮ้ยโดน นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว สูงไปปะสูงไป มันก็ต้องโดนสักนิดนึงมันต้องโดนสักนิดนึง อืมยังดีอยู่ ยังดีอยู่ยังดีอยู่ นี่ตรงนี้แหละ โอ้สายพานมีปัญหา ต้องโดนละ อุ้ย เรียงตัวเลยเรียงตัว โอ้ น้ำมันหมดครับ น้ำมันหมด น้ำมันหมด โอ้ย มันเบรกยังไงวะ อ่ะโอเคเราไป hangar ก่อน อ่ะ เราจะอัพอะไรดี แน่นอนถังน้ำมันตัวที่เต็ม นี่ก็อัพมา อ่าหนึ่งครั้งก่อนตามด้วย ระเบิดนะครับ เป็นอันนี้เราได้สี่ลูกใช่ไหม ลูกละห้าสิบโล นี่ ลูกเดียว สี่ บวกเข้าไปเลือกได้อะ สี่สี่เอ้ยสี่ลูกลูกละห้าร้อยกิโล นี่แหละเขาเรียกว่าทิ้งไข่ นะครับทิ้งไข่ นี่รอปืนอ่าร้อยห้าสิบ โอเคอัปเกรดปืนขึ้นมานิดนึงน้ำมันอัพแล้ว อ่าน้ำหนักน้ำหนัก สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทเลยแล้วก็ อันนี้อัพได้ไหมร้อยยี่เหรอ ร้อยยี่เหรอ seventy ยี่สิบห้า G มัน เอ็นอ๋อสิบลูกสิบสองลูก โอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ บักลาบักหำ เอานี่ดีกว่า เราก็มาอัปเกรดนิดนึงอืม สองร้อยห้าสิบห้าโอ้ร้อยยี่สิบอ่า ที่นั่งคนขับด้านหลังนะครับเบาะจะได้ขาดยากหน่อยโอเค สิบห้าบาทเอา เอาเอาอ่าที่นั่งคนขับโอเค เบาะขาดยากขึ้นมานิดนึง ไปต่อไปเลย ไป เราก็สามารถยิงอ่า โอ้มันมี Battle Mode ด้วยนะ Battle Mode ก็คือไปยิงกันเองนะครับอยู่บนอากาศได้ครับ อ่าแต่ไม่รู้จะมีคนเล่นกับเราหรือเปล่า อ่ะยังไม่เคยลองค่อยว่ากัน เรามาเล่นโหมดแคมเปญก่อนครับ มันจะไปได้ไกลขึ้นนิดนึง สิบลูกครับเอาไปกิน บอกเลยว่า ชอบสินะเอาไปกิน อุ้มอุ้มเย้ บอกเลยจับใจ สองลูกเน้นๆอุ้ม ห้าร้อยกิโลนี่มัน หนักจริงๆหนักแน่นจริงๆยิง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  ไม่เห็นว่าเอ้ยมันจะ มันจะดีนั่น เอ้ยเดี๋ยวสอง ยิงทิ้ง สองลูกครับสองลูกเหลือ เหลือเหลือบอกเลย เหลือครับเหลือ กินน้ำตำน้อย ตูมตูม อีกสองลูกครับน้ำมันยังเหลือเฟืออุ๊ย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  ระเบิด ตูม ไม่เป็นไร ไปฮะ ลดความเร็วครับลดความเร็วเบรก เปิดล้อเปิดล้อ ว้าวสู เย่ ถึงแล้วถือว่าเซฟไปเลย เออ มันบินอย่างเงี้ย ระเบิด เฮ้ย Take off and landing right เฮ้ยเฮ้ย มันไหลว่ะ จังหวะมันไหล โอเค นะ เอาไว้ถึงเลยที่จอดปั๊มน้ำมันเนี่ย นะ เราต้องดูดีๆหน่อย อ่าระเบิดไม่เยอะ โดนเข้าไปโอ้ยไม่เฉียดเลยอ่ะ โอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นไปแล้ว โอ้ยโดนล้อเฉยโดนล้อเฉย โดนล้อเฉยทิ้งระเบิด โอ้ยพังหมดยับ
สองท่าเด็กทำให้ตาดูโต ดูหวาน ชั้นตาชัด
เอาฮะมันจะไม่ได้สักครั้งเลยเหรอวะ อ่ารอบนี้นะรอบเดียวเท่านั้นนะโอเคไป <laughs> รอบเดียวมาสามรอบแล้ว โอเคโอเค นี่แหละ รอบนี้ได้ อ่า มาเล่นอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวเลย ไปสองลูกทีละนิดทีละหน่อย โอ้ย อันนี้ยิงเป็นปืนกลเลย เออ แรงแรงครับแรงยิงไม่โดนหรอก โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้สี่ลูกเอาไปเต็มเต็มตูม นี่ ตูม นี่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 แหละนี่แหละ อืมโอ้โหไม่ได้อะไรเลย จะ landing ละ landing ละ เปิดล้อ เปิดล้อเปิดล้อ เบรกเบรกเฮียดเฮียด เติมน้ำมัน เย้ ไปต่อ เสยหน้าขึ้นเลย โอ้ย บอกเลยตรานี้ มันจะจัด โอ้โอ้ landing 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 โอ้ นี่เป็นการ landing ที่ถูกต้อง anchor กันเท่าไหร่ นะ เอ้า สัปดาห์ที่หก เรียบร้อย นี่ครับ การจอบตอบโจมตีนะ hangar เราก็มาดูว่าเราจะสามารถอัพอะไรได้บ้าง น่าจะ เครื่องเลยครับ เครื่อง เครื่องที่แรงกว่าเดิมฮะ แล้วก็เพิ่มเติมถังน้ำมันนะครับ หนึ่งถัง อันนี้ เบรก เบรก อ่า ล้อ ล้อที่ที กรอสสตีล นะฮะ เครเอาไปที่ระเบิดครับ ระเบิด มาอือ บอกเลย บอมเบอร์ วันบอม แต่ขอเซตนี้นะครับ สิบสองลูกครับ ห้าร้อยโล แต่นี่อะไร ห้าร้อยโล แต่ลูกเดียว อะไรวะ เราใช้อันนี้ เซตอันนี้ครับ เพราะว่าเราไม่แม่น แม่นไม่พอ เฮ้ย อันนี้มันสุดแล้วเหรอ หมดแล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็พันเนี่ย เราเอามาอัพใบพัดสักนิดนึง ห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ สีเหลืองอร่าม บอกเลย น้ำมันได้ไหม น้ำมันได้อีกครับ แล้วก็มาเพิ่ม อ่า สองร้อยยี่สิบสาม โอ้โห ขาดไปอีกสองบาท ไม่เป็นไร อัพเบาะครับ เบาะ เบาะไม่ได้ ร้อย อัพเบาะ อ่า หลังคา เอาใบพัดละ ใบพัดไม่ ไม่ได้ ร้อยสาม หลังคา หลังคา เร่ ตอนนี้เราก็ อัพมาเรียบร้อยแล้วก็เอาไว้แค่นี้กันนะครับ สำหรับเกม War Planet Plan War Plan War Plan Inc นะครับ สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม เย้